สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกมแคสตัวแคสเกม Marvel Rivals อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้กับโปรเจกต์ main อีกเช่นเคย ผมจะมาเมน Cloak and Dagger ครับผมนะ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเรียกว่าเป็น main จริงๆของผมก็ได้ครับผมนะหลังจากที่หลายรอบตั้งชื่อ main มา แต่เอาจริงๆเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมนะ แต่ว่า Cloak and Dagger ที่ผมจะมาเล่นภายในวันนี้นั้น อาจจะเรียกว่าเป็นตัว main ผมในระบบ rank ก็ได้นะเนี่ยตอนผมเล่น rank ใช่ไหม เราจะมาดู statistic กัน เออ นี่คือตัวละครที่ผมเล่นเยอะที่สุดใน rank แล้วผมนะ ผมเล่นตัวนี้จนถึงโก เล่นไปสองชั่วโมง เกือบสามชั่วโมงได้ ดังนั้นตัวนี้ผมเล่นค่อนข้างบ่อย ผมเล่นเพราะอะไร เพราะมันเป็นตัว heal ที่ผมเล่นง่ายสุดในเกมแล้วผมนะ มันมี auto lock ผมคนที่เล็งไม่แม่นก็เลยค่อนข้างจะเล่นสบายครับผมนะ แต่ว่ามันอาจจะค่อนข้างลำบากตรงที่มันต้องสับไปสับมาสองตัว แต่ถ้าเกิดว่าเล่นคล่องมันก็ ถือว่าเป็นอะไรที่เอาเรื่องครับผมนะ มันฮิวได้แล้วมันก็สามารถฆ่าได้ตัวเองด้วยในบางครั้งครับผมนะ ดังนั้นผมว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เหมาะกับมือใหม่เหมือนกัน <laughs> เออคนที่อาจจะเล็งไม่แม่นเหมือนผมอะไรแบบนี้ผมนะ auto lock ไปง่ายดี เออถ้าฮิวมันก็คือเราต้องเล็งไปที่ตัวเพื่อนเราแล้วมันก็จะ ฮิว มันจะ auto lock
The right heroes can make all the difference.
ทำให้เราไม่ต้องเล็ง มากมันก็ยังต้องเล็งอยู่นิดนึง แต่ไม่ได้เล็งเยอะเท่าไหร่ มาผมนะ
Coming in thirty seconds.
ก็จะมี skill ของเธอเอาจริงๆก็มีไม่เยอะเลยนะ เทียบกับตัวอื่นที่มีเรียงเป็นตับของเธอนี่จะมีสองตัว ตัวละสาม skill ไม่รวม ulti ครับผมนะ skill ก็มีแค่เมาส์ขวาแล้วก็ L shift แล้วก็ E L shift คือเปลี่ยนตัวไปมาครับผมนะ skill หลักๆมีแค่เมาส์ขวาแล้วก็ E ซึ่งไอตัว E ของเราคือการ heal
The battle starts in
เมาส์ ขวาคือการปักลูกแก้วลงพื้นแล้วก็ heal เอาไว้ heal เรา
You have to stop them.
อันนี้เอาไว้ทำให้ศัตรูตาบอดกด E นะ แล้วก็ลด defense แล้วก็กดเมาส์ขวานี่ก็คือหายตัว สามารถกัน ulti ได้ในบางจังหวะ โอเคมาเริ่มกันเลย
Another fearsome foe.
ว้าวว้าวมาจากไหนวะเนี่ย what the fuck โอเค ผมจะ อืม ตอนศัตรูเยอะผมก็จะเปลี่ยนไปตัวนี้เพื่อลด defense มัน
A nice deep freeze.
ถ้าเพื่อนยังไม่ได้ต้องฮิวมากผมก็จะมาดูฆ่าตาย จะตายนะเฮ้ยไปไหนไปไหนวะ ไปไหนวะ เอ้าเอาตายแล้วโอเค
My time is
<laughs> ตกใจไม่ตาย อืม ผมจะขยันปล่อยครับผมนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวสีดำ เปลี่ยนเป็น Cloak เพื่อทำการปล่อยลบ defense แล้วก็ตาบอดไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าฮิวอย่างเดียว อืม ผมบวกก็ได้เนี่ย เอาจริงมา บวกเลย ไปไหนเฮ้ยวิ่ <laughs> คิดว่ากลัวเหรอเออแล้วเปลี่ยนเป็น Cloak ตอนที่เราจะโจมตีผมนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น dagger ตอนที่เราจะ heal เนี่ยแล้วก็ heal ปิ้ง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 ยิงเพื่อน heal heal ไปปิ้ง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  ถ้าขยันอยากจะตีหน่อยก็ อืม วาง heal ไว้แล้วก็ดูจุ๊บจุ๊บโอ้เยอะเกินเยอะเกิน โอเคใจเย็นต้องระวัง เรียบร้อยเนาะ What the fuck ดูโดน โอเค โอเค อ้าว shit เจอฮอกอายลอยอะผมเนี่ยแมงแอบลอย สองทีตาย แม่นอยู่นะฮอกอายต้องระวัง shit เออแล้วก็ skill เมาส์ขวา Cloak ก็ใช้ในการ อืม ขึ้นที่สูงได้ครับผมนะ เวลาที่เราโดดไปถึงก็ใช้ skill นี้ในการขึ้นที่สูงได้ อารมณ์ประมาณนั้น มันหายตัวแล้วมันก็กัน damage ด้วยนะ ถ้าเมาส์ขวาของ Cloak อะ ถือว่าใช้ได้เลยผมนะ เป็นอะไรที่มีประโยชน์หลายอย่าง แล้วข้างบนเขาทำอะไรเนี่ย <laughs> แอบยืนเนียนเลยนามอ ว่างจัดจริง เฮ้ย ระวังตายฮึบผมจะใส่ตาบอดฮิวเพื่อนเพื่อนฮิวเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะว่าไปเราไม่มีแทงใช่ไหมจะว่าเออตัวก็ว่าอยู่ <laughs> กำลังว่าจะหา heal tank แต่แม่งไม่มีแทงเอาระวังตาย ไม่เป็นไรผมฮิวรัวๆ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 แล้วผมก็สามารถเล็งยิงสไปเดอร์แมนได้นะ เพราะว่าผมไม่ต้องเล็งไง ผม auto aim ถ้าโจมตีตัว dagger เป็น auto aim ดังนั้นผมสามารถไล่ฆ่าสไปเดอร์แมนได้ถ้าต้องการ อืม โอเค เดี๋ยวใช้ ulti หน่อยปึ๊บ ulti ก็คือการเนี่ยผมนะ ลมควันจะปล่อยสี่ที จะทำให้คนที่อยู่ข้างในนี้ ถ้าเป็นเพื่อนได้ heal ถ้าเป็นศัตรูโดน damage ถือว่าเป็นอะไรที่คุมสถานการณ์ดีมาก What the fuck เนี่ยผมกดเมาส์ซ้ายค้างไว้เมื่อกี้ผมได้ kill สองตัวยังไงก็งงๆเหมือนกัน <laughs> เป็นตัวที่เล่นง่ายผมนะ กดเมาส์ซ้ายค้างไว้สมมติ What the fuck <laughs> ระเบิดไฟ เอาจริงผมยังไม่รู้วิธีการเปิดนี่เลย คือศัตรูสามารถเปิดนี้เพื่อเล่นงานเราที่มาเฝ้าฐานอยู่ได้ เปิดไฟใส่เราเมื่อกี้ ผมนี่ what the fuck มาจากไหนดี เอาชึบ ผมหายตัวหลบได้ วิว้าว ไม่โดน ผมหายตัวหลบอื้อ ฮ่าอย่างเนียน โอเค มาฆ่าสไปเดอร์แมนก่อนรำคาญ เนี่ยผมสามารถเล็งเอ มันจะหลบไปได้ what the fuck โอเค ผมเว้ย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 อันนี้ skill ตาหลอดผมนะผมต้องหลบก่อน แม่เดี๋ยวตัวโอ้วูลีน พาใครมาไม่รู้ โอเค หอกอายนี่ก็แอบลอยอีกแล้ว โอเคมันต้องฮิวเพื่อนหน่อย มันแม่นอยู่นะหอกอายต้องระวังฮึบใส่ skill นี้ แล้วก็ อืมอืมอืมโอ้ แอบยิงตาหลอดไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่ โอ้ยมายับ โอเค ผมหลบปุ๊บ เออตอนที่พวกตัวไดเออพวกตัวจะพุ่งเข้ามาเล่นแนวหลัง ผมสามารถใช้เมาส์ขวาเพื่อหลบได้ เริ่มเยอะแล้ว โอเคฮึบ ผมฆ่าหน่อยก็ได้มั้ย เย้โอเค
Feeling fantastic.
สายหลอกฝั่งผมนี่เล่นแล้วเอ้ยมาจากไหนอยู่วะระวังดูดูหลบ ไอ้นี่เมื่อกี้ไข่แม่งมาตีผมเกือบตาย โอเค อืมลดเดี๋ยวแล้วก็อู้ได้แล้วผมนะ ulti stack เลยยิ่ง stack ยิ่งซ้อนพื้นที่เดียวกันเท่าไหร่ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นยิ่งหิวแรงยิ่งอะไรแรง ตอนนี้ผมน่าจะมาตาแล้วตามอะไรที่ skill ยังอยู่ ตอนนี้ก็ไล่ยิงศัตรูไปเรียบร้อยจบ อะไรตารอตายจะเกิดอะไรมาเอง มันจะเกิดมันจะเกิดมันจะเกิดเออ ผมก็ดูดรอเลยงั้นอืมมันก็เกิดมามันก็ตายอีกรอบอย่างไวเห็นปะ ชูไปแล้ว นี่นี่นี่พออยู่ไกลแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่านี้ท่าดูดของโคลก เอาไว้จัดการตอนที่มันอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่ไกลแล้วก็เปลี่ยนเป็น dagger แล้วก็ตี auto มาจากไหนเนี่ยด็อกเตอร์เต็งมัน warp มาใช่ไหมดูรู้นะ โอ้เผลอโดนชิป โอ้โหมันเริ่มเยอะแล้ววะ Born Again มัน born again กันดื้อๆเลยศัตรูเวนเออโหเจอวูล์ฟเวอรีนเล่นเลยผมนะมา born again กลางวงแบบนี้ <laughs> ใช้ท่าใช้ชีวิตกลางวงเออ จบเลยครับผมนะ
Another epic victory!
เพื่อนผมทำได้ดีด้วยแหละผมรู้สึกว่าผมมัวแต่นั่งอธิบายเอาจริงไม่ได้เล่นเลยมากเลย <laughs> ทั้งการต่อสู้เมื่อกี้ส่วนใหญ่อธิบายอย่างเดียว เออแทบไม่ได้มีสมาธิในการเล่นเท่าไหร่ฆ่าไปสิบเจ็ด what the fuck <laughs> เดี๋ยวกู ดี พี เอส เหรออ๋อมี support สามตัวก็ว่าทำไมมัน เพื่อนเรายืนนาน ไม่ต้องมีแทงครับผมนะสาม ดี พี เอส สาม support มันสายอะไรวะเนี่ย <laughs> แลดูโหด อีกสักรอบแล้วกัน รอบนี้ผมจะโฟกัสการเล่นและรอบที่แล้วมัวแต่อธิบาย
We are cloak
รู้สึกตัวอีกทียาวดูชนะแล้ว
We are hope and
<laughs> ด่าฟัก แต่รอบนี้เป็นด่านที่เราต้องเข็นเมื่อกี้ด่านป้องกันพอไหวแต่ด่านต้องเข็นนี้ไม่มีแทงมันจะลำบากวะเนี้ยก็ยังไม่มีแทงจะควรเป็นสาม ดี พี เอส สาม support ตอนนี้ meta นี้มันฮิตกันเหรอ <laughs> เล่นสาม ดี พี เอส สาม support ดีอะโอเคจะปล่อยฟู้ปล่อยม่านเข้าไปเผื่อฟุกโดนศัตรูมันก็จะลด โอเคออกมาได้ ไอ้ถ้าเมาส์ขวาเราจริงๆเก็บไว้ก็ได้นะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ใช้ตอนที่มีตัวมาล้วงเราอะ มันจะมีบางตัวชอบมาล้วงเราตอนที่เราฮิว โอ้โหและคูณค่า ค่ามูลในตัวเองโคตรโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะตายโอเคกดเมาส์แต่ E นี่ใช้ใช้เลยเพื่อได้เรื่อยๆ ทำให้การฮิวเพิ่มขึ้นกดกด E เออเอาแล้วมีแท้งนี่แปลว่ามีคนเปลี่ยนให้ ตอนแรกเห็นไม่มีแท้ง แต่คงไปข้างหน้าเรื่อยๆเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทันเพื่อนมันไปไวมากเพื่อนใจเย็น แล้วก็ Cloak and Dagger มี auto aim ดังนั้นผมจะเป็นคนที่หน้าที่หลักก็คือ heal พวกสไปเดอร์แมนหรือพวกตัวที่เล็ง heal ยากๆเดี๋ยวแหละ เออตัวแท้งอะไรเพื่อนเราน่าจะเล็งง่าย ผมต้องคอย heal โอ้โหมึงตายได้ยังไง โดนหอกอายฆ่าผมนะ เดี๋ยวหอกอายอยู่ข้างหลังเหรอ The fuck แล้วแม่งฆ่าเราทีละตัวเนี่ยนะ โอเคเราได้ point แรกแล้วอย่างไวก็คือสวยดี เอ้ยละคุณ เออมันต้องฮิวพวกที่ตัวเล็กๆตัวพลิ้วๆเพราะผม auto lock อยู่แล้ว ยังไงก็โดน โอเคจะสับปุ๊บ สับปล่อยท่า E ของ Dagger ไปเรื่อยๆ เอ้ยหลบมา แหม เพื่อนเราก็โดนโดนโอเคผมจะฮิวตัวเองหน่อยถ้าฮิวตัวเองก็กดเมาส์ขวาวางลงพื้นเพื่อนมึงไปไวเกินดูฮิวไม่ทัน ตามไม่ทันนะฮะได้ โอเคพอได้ ulti แล้วแต่ใช้ยังไงจังหวะนี้ ulti ผมนี่พูดตามตรงมันเหมาะกับฝ่าย defense มากกว่าเพราะศัตรูต้องเข้ามา แต่นี่เราเป็นฝ่าย attack นี่ก็ต้องมานั่งคิด Invisible Wall ถ้าอยู่ในนี้จะหายตัวได้ แต่เพื่อนเราแม่งไปกันไวเลยมันเหมือนเหมือนมันรีบไปไหนกัน โอเคผมจะวุบ ulti ก็ยังไม่รู้มันโดนตีฮอกไอไม่รู้ว่าตัวเองโดน ulti เออโดน stack ยาวทีนี้อืม ผมไปช่วยได้อยู่เนี่ยเพราะตอนนี้มี ulti อยู่ โอเคไม่ไหวอ้าเฉียด ulti หมดโอโอเค thank you โชคดีได้ที่ชุบชีวิตของแลคคูนแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหน้าอ่าเพื่อนเพื่อน เพื่อนแม่งอยู่นั้นหิวไม่ได้อ่ะโหไม่รู้เข้าไปไง นี่เหลือแต่ support ใช่ไหมเนี่ย โอเคผมหลบวิ่ อืม มันมาเรื่อยๆแล้ว Help me เอาหัวมาดีมา let's go let's go bit let's go bit โยกลัวนะกลัวก็ได้อ่า มันมาหลายคนถ้ามันมาตัวเดียวเมื่อกี้ผมบวกได้นะแต่ว่ามันมี support มีอะไรมาช่วยมันด้วย ตอนแรกมาสบายสักพักเริ่มจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ อุ๊ยกดทำไมเนี่ยกดผิด <laughs> เอออาฮิว เราวิ่งเข้าไปโดนป้อมโดนอะไรเยอะเหลือเกิน เพื่อนเราแม่งไปตรงนู้นอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ตายอยู่คนเดียวโอ้ชีวิตจริงๆตายฆ่ามัน มาโฟมาแฟนแฮชแท็กอะไรเรา โอ้ยตายไวเกินหานอ้ากูจะตายด้วยเหมือนกัน ตายจะตายแล้วโอเคผมจะไปแล้ววิ่ วิ่ วิ่ วิ่โอเคครับอืมปากพื้นแล้วก็อืมมาบุกบุกบูมาเลยกูอาฆ่าแม่งไม่ตายหาย โอเคโอเค ulti ผมหมดผมต้องเพนกัน damage ulti ผมฆ่าไปแล้วเมื่อกี้ใช้ ulti ไปแต่ฆ่าไปสักคนนี่แย่มาก เออเว้ยได้ พร้อมเหรอ พร้อมแล้วพร้อมมันบอกว่า ulti มันพร้อมแต่ทำอะไรได้อ้า fuck รอบนี้ไม่ค่อยไหวครับผมนะ ก็ไปกัปตันอเมริกามันจะดีเหรอ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะช่วยทีมเราได้มากน้อยแค่ไหนเลยสองนาทีแล้วตอนนี้ ผมก็ยังฮิวไปเรื่อยๆ ฮิวเป็นหมื่นแล้วเนี่ย กดแค่เมาส์ซ้าย เอ้ย อ่าฮิวไม่ทันตายไวเกิน กำลังจะลดดีลดไอ้นั่นให้หันมาอีกทีเอาตายแล้ว ยิงอัง อังต้องเล็งเล็กน้อยไม่มี auto lock อัง เพื่อนเราไปไหนแล้วแม่เพื่อนมึงไปคนเดียวแล้วก็ไปตายอยู่คนเดียวข้างหน้า โอ้ยชีวิตจริงๆ โอ้ โอเค โอเคถึงเวลาฮึบ อาร์ตอาเกนเดี๋ยวอ้าโอ้ มันตายได้ผมนะ เออ ตอนที่ผมใช้ ulti นี้ผมมีโอกาสตายได้ถ้าเกิดว่าผมพุ่งไปแล้วหยุดนิ่งๆ หอกอายเมื่อกี้เห็น เค โอ มันเรืองแสงอ๋อมันหลอดหอกอายดีกว่าเค ดูไอคอนจะแยกออกได้ผมนะ คนไหนหลอดหอกอายฝั่งนู้นมีหลอดหอกอายตายหาแล้ว ตายหากันทั้งทีม เจอหลอดหอกอายเข้าไป
Only sixty seconds left.
โอ้ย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  ping แล้ว ping ดูก็โอ้ยนะ ผมว่าผมโดน nerf ping เยอะเกิน รอบที่แล้วไม่มี ping รอบนี้ ping เยอะมาก ผมโดน nerf แม่ง ดี พี เอส ก็อย่างที่เห็นนะผมนะ Cloak and Dagger ถ้าเป็น Dagger นี่ตีเขาไม่ค่อยร่วง เบาเกิน ต้องระวังอันนี้ลูกพลังของ Invisible Woman
Feeling fantastic.
อย่าลืมยิงอัง โดนเล่นแล้วนะเข้าไปแล้วตัวช่วยไม่ได้ด้วย โอเค อืมฮิว โอเค สวย ผมใช้เมาส์ขวาเพื่อนๆเลยเนี่ย แป้นแทดที่ เอาจริงเราสู้ได้ เล่นแม่งเลยเนี่ย ไปแล้วเวยได้ เป็น ulti ที่เบาที่สุดในเกมแล้วผม ulti ของ Mister Fantastic โอ้เวนเออโอ้ฮิวไม่ได้เลย แม่งตายกันไวเกินพี่แจมเดอะมูนอ่า <laughs> รอบนี้เราน่าจะ ดี พี เอส ดิฟ
You can't expect to win them all.
ฝั่งเราทำได้ดีไหม เออ ดี พี เอส มันโหดเกิน มันมีหลอดหอกอาย แต่ก็โอเคผมนะคือการเล่น Main Cloak and Dagger ครับผมนะ อันนี้ผมเอาจริงๆนะ <laughs> ผมทำได้ดีใน rank เออ The Quick Match นี่แล้วแต่ดวงว่าจะเจออะไรบ้าง แต่ว่าหลักๆคือการช่วยฮิวเพื่อนผมว่ามันก็มีประโยชน์แหละ ก็โอเคเหมือนใครชอบคลิปนี้และแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับใครอยากดูเล่นเกมนี้ต่อไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye หน่อย Good night พิว